วันนี้อยู่กับเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงเทพสาขาสูงเนินนะครับ ประชาชนส่วนมากที่มาใช้บริการวันนี้ เรื่องอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่เลยคือเงินเยียวยา 5,000 ค่ะ เปิดบัญชีเช็คสิทธิ์พร้อมเพย์ รับเงินเยียวยาจากทางภาครัฐเยอะมากค่ะ
ครับผมก็อยากฝากอะไรถึงประชาชนหน่อยได้ไหมครับ
ก็ต้องบอกประชาชนว่าให้ตรวจสอบบัญชี ตรวจสอบสิทธิ์ตัวเองให้ดีก่อนนะคะ คือเช็คสิทธิ์มาจากที่บ้านก่อนก่อนที่จะมาที่แบงก์อะเนาะคือเราก็ต้องรู้ว่าเรามีบัญชีธนาคารอยู่หรือเปล่านะคะ อาจจะให้ลูกหลานบุตรหลาน ตรวจสอบข้อมูลให้เบื้องต้นก่อนแล้วถึงค่อยมาที่แบงก์ เพราะว่าตอนนี้ก็คือมันมีความวุ่นวายเกิดขึ้น เนื่องจากหนึ่งความไม่เข้าใจ ในเรื่องของการลงทะเบียนเยียวยารับสิทธิ์การทบทวนสิทธิ์หรือการเปลี่ยนแปลงข้อมูล ตอนนี้คือค่อนข้างที่จะวุ่นวายมาก คือหนึ่งคือลูกค้าเขาไม่รู้ด้วยแหละเป็นหลักนะคะ
ครับตอนนี้อยู่คุณอะไรครับเนี่ย
อ๋ออิสยาพรค่ะ
อิสยาพรนะครับก็ขอบคุณคุณอิสยาพรนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับกับพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินของเราครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับอยู่กับผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาสูงเนินนะครับคุณสุภาพรนะครับท่านผู้จัดการครับปัญหาส่วนใหญ่วันนี้นะครับที่ประชาชนมาใช้บริการ ธนาคารนะครับมีอะไรบ้างครับ
ก็ส่วนมากก็คือจะเป็นลูกค้าที่ได้รับเงินเยียวยา 5,000
ครับ
มาปรับสมุดแล้วก็เพื่อที่จะถอนเงิน และอีกส่วนหนึ่งก็คือ ลูกค้าที่ได้รับสิทธิ์แต่ว่าสมุดที่มีอยู่ไม่สามารถใช้ได้
ก็ปรับสมุดรับด้านข้างเลยครับ รับสมุดด้านข้างเลย
ครับ
ก็เลยต้องมาเปิดบัญชีอะค่ะ
นะครับข้างเต็นท์
ครับ
ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ฝากอะไรพี่น้องประชาชนสักนิดได้ไหมครับที่จะมาใช้บริการครับ
นะครับปรับสมุดรับด้านข้างเลยนะครับ
ก็ฝากว่าตอนนี้ธนาคารอ่ะสามารถรับบริการคือเปิดบัญชีอะนะคะ ได้วันละ30ราย ก็คือถ้ามาก็คือธนาคารจะแจกบัตรคิวไปเรื่อยๆ
ครับ
จนกว่าลูกค้า ก็คือให้บริการลูกค้าทุกคนนะคะแต่ว่าก็คงจะไปเรื่อยๆ จนกว่าลูกค้าจะ มาก็คือแจกไปแล้วตอนนี้คิวปัจจุบันเนี่ยก็ถึงที่วันอังคารแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ
คาดว่าจะเยอะเนาะครับนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าธนาคารก็มีหลายมาตรการนะคะหนึ่งก็คือ ลูกค้าสินเชื่อที่ได้รับผลกระทบโควิดหมื่น50,000ซึ่งธนาคารก็ต้องนัดมาทุกวันเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยทำให้เปิดบัญชีได้น้อยอะค่ะได้จำนวนที่30ราย
ครับ
ครับนี่มาปรับสมุดนะ
ต่อวัน
ครับขอบคุณท่านผู้จัดการมากนะครับ
ครับด้านข้างเลยครับด้าน